พี่โอค่ะเป็นไงบ้างกับวันนี้งานแถลงข่าวเนาะยิ่งใหญ่เลยจ้า
ครับ วันนี้แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับมังกรกินใหญ่ BigDragontheseries นะครับ ที่จะ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังกันได้แบบจุใจทาง ไอ ซี อี ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีทางทีมผู้บริหารจากช่องวัน แล้วก็ทาง ไอ ซี อี มาพูดคุยกับเราด้วย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยกับเอ่อกระแสตอบรับที่ดีมาก ๆ กับ ห้า ล้านเกือบ หก ล้านแล้วนะครับ วิวในในออนไลน์ แล้วก็เอ่อมีหลาย ๆ ประเทศตอบรับมาที่อยากจะพาเด็ก ๆ เราไป on tour ในต่างประเทศแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับ Starhunterentertainment ด้วยนะครับ ต้องชื่นชมพี่เฟิร์ส แล้วก็ถือว่าเป็น Head Project ที่สำคัญมาก ๆ กับหัวเรือใหญ่ แล้วก็นักแสดงทุกคนที่ตั้งใจ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก ๆ กับพันธมิตรพันธมิตรที่ดีมาก ๆ เช่นเดียวกันนะครับ กับทางช่องวันพี่ตุ๊กตาวันนี้ แล้วก็ในส่วนของพี่ป๊อปปี้จาก ไอ ซี อี ด้วยนะครับ
อ่า
ครับ
พี่ตุ๊กตาค่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกเรามีละครซีรีส์ดีๆเข้ามาร่วมกับทางช่องเรา
ค่ะก็เป็นที่ทุกท่านก็ทราบกันดีนะคะว่าช่องวันเองก็จะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษรวมถึงคอนเทนต์นะคะใหม่ๆที่ผู้ชมอยากจะรับชมมามาให้ชมกันเสมอนะคะครั้งนี้เองก็เหมือนกันนะคะกับโปรเจกต์ซีรีส์มังกรกินใหญ่ซึ่งก็ได้ร่วมกับทีม partner ของผู้ผลิตอันนี้ต้องต้องเดี๋ยวต้องขอพี่ทางคุณโอคุณเฟิร์สนะคะช่วยแนะนำเพราะว่าทีมผลิตเองของซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็พิเศษมากจริงๆเป็นการรวมตัวของทีมที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็เป็นทีมที่สร้างชื่อในแต่ละโปรเจกต์มาก่อนนะคะก็มาเกิดเป็นการรวมตัวพิเศษมาเกิดเป็นซีรีส์นี้แล้วก็รวมถึง partner ต่างๆที่ทาง Star Hunter เองนะคะมีที่จะร่วมกันผลักดันตัวโปรเจกต์ดังนั้นเนี่ยในตัวซีรีส์นี้อะค่ะมังกรกินใหญ่ที่จะได้ออกอากาศร่วมกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะลองเข้ามาดูมาให้กำลังใจแล้วก็อยากอยากให้ผลงานนี้อะค่ะเป็นการสร้างปรากฏการณ์เป็นเป็นผลงานใหม่ๆของการผลิตซีรีส์นะคะที่จะให้วงการของคอนเทนต์ไทยนะคะได้เผยแพร่ไปทั้งไทยและในต่างประเทศกว้างขวางขึ้นค่ะ
กับทางไอฉีล่ะคะคือแบบร่วมงานกับ
ครับ
Hunter มาแบบหลายเรื่องมากกับเรื่องนี้ค่ะยิ่งใหญ่
Star Hunter เป็น partner ที่น่ารักที่สุดของเรานะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่เขามีโปรเจกต์ที่ใหญ่ขนาดเนี้ยไอฉีพลาดไม่ได้อยู่แล้ว
ต้อง
โดยเฉพาะเรื่องมังกรกินใหญ่ มันสะท้อนอะไรตัวตนของไอฉีบางอย่างอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ครั้งนี้ไอฉีก็รับหน้าที่ในการส่งออกคอนเทนต์ไทยครับไปสู่ต่างประเทศเช่นเคยนะครับผมก็หวังว่าแฟนๆในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยจะได้รับชมมันเวอร์ชั่นแบบ uncut สุดพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าไอฉีก็ยังคงมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับให้กับผู้ชมที่ดูบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับ ไอฉีเว็บไซต์ ไอคิว ดอท คอม ครับผมขอบคุณครับ
คุณโทษค่ะกว่าจะมาเป็นโปรเจกต์นี้ค่ะมันแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันยากขนาดไหน
อืมอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปบนเวทีครับ จริงแล้วโปรเจกต์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากความตั้งใจของเราครับ Star Hunter ครับ แต่มันสำเร็จได้ด้วย partner ทุกคนจริงๆครับ ผมพูดเลยว่าวันนี้ถ้าเกิดไม่มี partner ที่น่ารักทุกคนเนี่ยโปรเจกต์นี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ รวมถึงท่านที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วยอย่างเช่นแบบสปอนเซอร์ต่างๆนะครับรวมถึงผมจะบอกว่าเรื่องช่องวันเนี่ยเป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลย พี่ลูกตาแบบยินดี welcome ในการคุยโปรเจกต์เนี่ยตั้งแต่แบบวันที่ยังเป็น pilot ยังไม่ได้ถ่ายจริง ๆ แล้วก็เหมือนกับบรรจุโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์แบบที่โปรเจกต์พิเศษละกันที่แบบจะช่วยดันเราให้เข้าให้เข้าสู่แบบตลาดเขาเรียกว่าตลาดเมืองไทยที่แบบเขาเรียกว่าสวยงามภาพลักษณ์สวยงามครับแล้วก็เชื่อมือในขอบคุณที่เชื่อมือในความเป็น Star Hunter ครับว่าเออไม่ว่าจะเป็นฝีมือ production ต่างๆนานานะครับที่เชื่อมือเราแล้วก็ให้โอกาสเราสม่ำเสมอนะครับผมรวมถึงทางไอชีด้วยครับก็เป็น partner อย่างที่พี่บอกครับ อยู่กันมาตั้งแต่วันเปิดไอชีครับ จนมาถึงวันนี้ก็ ไม่พลาดสักโปรเจกต์นะครับผมก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวให้แฟนๆนะครับ รอชมได้เลยครับว่าเรื่องนี้จะมีความพิเศษยังไง แล้วหลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้ดูตอนแรกบอกว่าดูไม่เหมือนภาพของ Star Hunter เลยแน่นอนครับ วันนี้ New Star Hunter แล้วครับ เรามาแบบใหม่ครับผม รอชมรอติดตามได้เลยครับ
คือเราค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า สอง ปีที่ผ่านมามีโควิด มันทำอะไรให้เรามองเห็นอะไรหลายๆอย่าง และอย่างที่บอกไปแล้วว่า Star Hunter Entertainment เองเราเป็น Entertainment ครบวงจร วันนี้เราไม่ได้มีแค่ซีรีส์เรามีทั้งบอยแบนด์มีทั้งเกิร์ลกรุ๊ปและในอนาคตเราจะทำ Entertainment ที่ยิ่งใหญ่ในประเทศแน่ๆครับ และวันนี้ต้องขอบคุณมากๆกับ partner ที่สำคัญอีกคนหนึ่งที่ทำให้เกิด มังกรกินใหญ่คือ Fourth Apple ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ กับพันธมิตรที่ดี สปอนเซอร์ทุก ๆ คนที่ให้การตอบรับการสนับสนุนอย่างดีกับพวกเรามาโดยตลอด เราเชื่อมั่นและสัญญาครับว่า Star Hunter จะทำให้คุณมีความสุข และไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวขอ